สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้อยมีแนวสิเว้าสู่ฟัง มื้อคืนนี่ท่ออยู่เฮือนข้อยมันตัน ตัน ข้อยซ่อมเบิดคืนมันก็บ่เซาเนาะ ข้อยเอาโซดาไฟเทใส่ น้ำร้อนเทใส่ เกลือเทใส่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา ข้อยก็เลยมาซื้อแนวไปซ่อม เบิ่งในติ๊กต็อก ในยูทูป เขาบอกว่าต้องใช้โตลูกสูบแหมพี่น้อง ลูกสูบไปดัน ดัน ดันท่อ ข้อยก็เลยมานี่ มาบันนิงแวร์เฮาส์ว่าซั่น มากับลูกชายสองคน นี่ลูกสูบจั่งซี้ล่ะ ก็เลยสิลองไปซื้อเบิ่ง เขาบอกว่าต้อง ซิงค์เฮือนข้อยมันมีสองฮู ต้องปิดฮูหนึ่งไว้ แล้วฮูหนึ่งก็ปั๊มว่าซั่น เดี๋ยวไปลองเบิ่งพี่น้อง มากับลูกชายสองคน โอ้ย ลูกชายข้อย อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้น อะ ลองเบิ่งดูลูก ลอง
What is it?
เบิ่ง เอา เอา
I need
เบิ่ง งมอยู่หั่นนี่ เอา ไป ผู้ช่วย
Why can't you hold
บัดนี้พอซื้อของได้แล้วหิวข้าวว่าซั่นพี่น้อง ไคอยู่เขาเจ้ามีหม่องกินข้าวอยู่นี่ เดี๋ยวสิพาเฮียย่างไปกิน บัดนี้ก็ใหญ่ใหญ่ ผู้ใดอยากได้หยังก็มาเอาอยู่นี่ อันนี้คือบันนิงแวร์เฮาส์ว่าซั่น กินข้าวแล้วก็สิกลับไปซ่อมท่อต่อพี่น้อง คันสิบ่ซ่อมก็สิบ่แล้ว สิได้ล้างถ้วยล้างหยัง ถามว่าเป็นหยังคือบ่ให้คนมาซ่อมว่าติ อยู่ประเทศนี้ค่าช่างแพงแพงพี่น้อง ช่างน้ำ ช่างไฟ ช่างซ่อมนั่นซ่อมนี่ แพง ข้อยเฮ็ดงานเบิดมื้อ ส่ำช่างมาชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง คันเฮ็ดบ่ได้อีหลีจั่งสิให้เพิ่นมา บัดนี้มาฮอดบ้านแล้ว อันนี้ยังตันๆ อยู่เด้พี่น้อง คือว่าสองฮูนี่มันคอนเน็กกัน ฮูหนึ่งมันเป็นฮูใส่เศษอาหาร แล้วก็ปั่นปั่นปั่น บัดนี้มันตัน เขาบอกว่าต้องปิดฮูหนึ่งไว้ ข้อยก็เลยปิดฮูเศษอาหาร พอปิดไว้ปุ๊บ แล้วเราก็เอาโตลูกสูบเนาะ โตพลันเจอร์ เอาโตลูกสูบนั่นพี่น้อง ไปสูบไปปั๊มอีกฮูหนึ่ง บัดนี้เศษอาหารที่มันอยู่ในท่อมันก็สิทะลุทะลวงลงไป ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเอ้ยพี่น้อง ข้อยลองเฮ็ดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอาเว้าซื่อๆ ซะ บ่ได้ เฮ็ดอยู่นั่นล่ะ เป็นแบบ เป็น 100 เทื่อ 200 300 เทื่อ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ มันบ่ลง บัดนี้ข้อยก็เลยโทรไปถามหมู่ข้อย หมู่ข้อยพี่ติ๊กลาวมีแฟน แฟนลาวเป็นช่าง ช่างซ่อม เพิ่นบอกว่าข้อยซื้อตัวพลันเจอร์มานี่ ตัวนี้มันบ่ดีปานใด ให้ไปซื้อตัวใหม่ว่าซั่น ซื้อตัวใหม่มา ตัวนี้ดี มันสิแล้วว่าซั่น ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่าข้าวมันลงไปติด ลาวเลยว่าแม่น ข้าว คันมันลงไปติดแล้วมันไปถืกกับน้ำเย็นแล้วมันก็สิแข็ง แข็งอยู่ในท่อนั่นน่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เอาน้ำอุ่นแช่ แล้วก็เอา ซันไลต์แช่ไว้ว่าซั่น ข้อยก็เลยเอาน้ำอุ่นกับซันไลต์แช่ไว้ แช่ไว้ปึ๊บ ข้อยก็เลยไปอีกทีนี้ ไปบ้านนิ่งต่อ ระหว่างที่แช่น้ำร้อนเด้อ น้ำร้อนบ่แม่นน้ำอุ่น ร้อนเลยล่ะ ข้อยก็แช่ไว้ แล้วก็ไปบ้านนิ่งต่อ ไปซื้อตัวพลันเจอร์มาใหม่ มาฮอดแล้วพี่น้อง รอบที่สองของวัน มาอีกกับลูกชายคือเก่า ย่างนำก้นกันต้อยๆ ปานเป็ด อือฮึ คันบ่ซ่อมก็บ่แล้วเนาะ มันติดหลาย ติดแฮง เพราะว่ามื้อคืนนี่ ตั้งแต่ 2 ทุ่มจนว่า ข้อยก็คุมเฮ็ดจนฮอด 6 ทุ่มเด้ ข้อยเอาไม้แขวนเสื้อก็หย่อนหย่อนลงไป ใส่นั่น ใส่นี่ ใส่นี่ ใส่นั่น ก็บ่แล้วจักเทื่อ มื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาเฮ็ดอีก โอ้ย บัดนี้ไปได้ตัวลูกสูบสีดำมา ปั๊มจนว่าเจ็บหน้าเอิกพี่น้องเอ้ย ก็บ่แล้ว <laughs> คันแม่นจ้างช่างก็คือสิแล้ว แล้วปานนี้ แต่ก็บ่เป็นหยัง ลองเฮ็ดเบิ่ง คันบ่เฮ็ดก็สิบ่รู้ พ่อใหญ่จอน บ่แม่นพ่อ แฟนของหมู่ข้อยก็เลยบอกว่า นี่ให้ไปซื้อตัวนี้ ลาวถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวสีม่วงๆ ตัวนี้ ลาวบอกว่ามันสิแล้วว่าซั่น เอาซื้อ ซื้อก็ซื้อตัวสีม่วง เอามาเทียบให้เบิ่งซื่อๆ มันสิมีสีม่วงๆ ดำๆ ให้เอาตัวสีม่วงเด้อพี่น้อง ต้องตัวนี้เท่านั้น ผลลัพธ์คือสุดยอด โอเค ซื้อแล้วกลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านปุ๊บก็เฮ็ดคือเก่า แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้พี่น้อง ก็คือเก่านั่นล่ะ เฮาก็เอาตัวฝาปิด ปิดข้างหนึ่งไว้ แล้วข้างหนึ่งเฮาก็เอาปั๊มนี่ไปปั๊ม ปั๊มประมาณ 20 เทื่อพี่น้อง แล้วเวลาปั๊มนี่ให้มีน้ำพร้อมเด้อ ใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่ง ขอบคุณพี่ติ๊กกับพ่อใหญ่จอนหลายๆ เด้อ ที่บอกเคล็ดลับ ไปล้างถ้วยต่อก่อนพี่น้อง